จะถ่ายทอดจากสัตว์ไปสู่คนนะครับที่เราเรียกว่าโรคสัตว์สู่คนหรือว่าภาษาอังกฤษก็คือคำว่า zoonosis นะครับ แต่อย่าลืมว่านะครับทั้งคนและลิงอยู่เป็นสัตว์ที่ใกล้ชิดกัน จึงมีโอกาสที่คนนะครับจะถ่ายทอดกลับไปสู่ลิงได้ ที่เราเรียกว่าเป็น reverse zoonosis นะครับ เห็นได้ว่าถ้าตรงกลางตัวสีเขียวนะครับมันจะเป็นโรคติดเชื้อที่ถ่ายทอดไปมาทั้งระหว่างคนและลิงได้นะครับ ที่สำคัญก็คือโรควัณโรคนะครับ แล้วก็โรคตับอักเสบนะครับไม่ว่าจะเป็น A B C D E นะครับ รวมทั้ง โรคติดเชื้อแบคทีเรียที่อยู่ในทางเดินอาหารนะครับ ถ้าเราดูในฝั่งซ้ายมือที่เป็นตัวอักษรสีแดงนะครับ อันนี้เป็นโรคนะครับที่ถ่ายทอดจากลิงมาสู่คน ที่สำคัญก็จะมีบาดทะยักนะครับ โรคไข้เหลืองนะครับ แล้วก็พ็อกซ์ไวรัสเนี่ยนะฮะ แล้วก็ในเรื่องของพยาธิรวมทั้งมาลาเรียนะครับ แต่อย่าลืมว่า คนนะครับก็มีโอกาสที่จะนำโรคกลับไปสู่ลิงได้นะครับ ทุกคนผมว่าน่าจะคุ้นๆกับคำว่าเริมนะครับ ตอนที่เราแบบอดหลับอดนอนไม่สบายพวกนี้นะครับ เริมเนี่ยนะครับว่าถ้าติดจากกลับไปสู่ลิงนะครับ อาการจะค่อนข้างรุนแรงนะครับ